ใช้ชีวิตเกิดจากพฤติกรรม เราก็ต้องปรับเปลี่ยนสามารถปรับเปลี่ยนในปัจจุบันชาตินี้ได้ สอง วิบากกรรม วิบากกรรมอันนี้เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า หลายร้อยพันชาติร้อยชาติหลายชาติสิบชาติที่ผ่านมา เราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง ทำบาปทำกรรมอะไรมาบ้าง ไม่สามารถจะรู้ได้เลย บางคนอยู่ในปัจจุบันชาตินี้ประกอบสัมมาสุจริตทำแต่คุณงามความดีมีแต่ความงามความดี แต่ทำไมเป็นโรคภัยไข้เจ็บรักษายังไงก็ไม่หาย เราก็ต้องสรุปลงที่กรรม คือวิบากกรรม อะไรล่ะที่จะรักษาได้ทีนี้ บางสำนักบางแห่งก็บอกว่าอาศัยยาคือกุศล เข้าไปรักษา บำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญกุศลเยอะๆ แผ่เมตตาแผ่ความหวังดีความปรารถนาดีให้กับ เจ้ากรรมนายเวร สัตว์สาวาสิ่งที่เราเคยฆ่าในอดีตชาติที่ผ่านมาในปัจจุบันชาติ อาจจะคิดว่าเราไม่ได้ทำ แต่ในชาติที่ผ่านมาเราทำแต่เราไม่รู้ เราก็แผ่เมตตาให้เขา กรรมหนักจะได้เป็นกรรมเบา กรรมเบาก็จะได้เจือจางทุเลาเบาบางไปสัพพเวรมติกันโตจนิปุโต ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรด้วยกันทั้งนั้น เราจะเคยได้ยินว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณนี่ พ่อแม่ผู้มีอุปการะคุณ นี่คือ เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวรเราเคยฆ่าสัตว์ชนิดไหนเราจะมีสัตว์ชนิดนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวร เราก็แผ่เมตตาให้เขา จากหนักก็จะได้เป็นเบา จากเบาก็จะได้เจือจาง ทุเลาเบาบางไป ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ชาท่านป่วยเป็นอัมพฤกษ์อยู่แปดปีเก้าปี ลูกศิษย์ลูกหาทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศ จองคิวกันมาอุปถัมภ์ถาก ท่านเป็นอัมพฤกษ์อยู่ในรถเวียนแสรถเข็นอยู่อย่างนั้นแปดปี บางคนว่าทำไมท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบขนาดนี้ถึงป่วยแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้ พฤติกรรมในปัจจุบันชาตินี้เราก็เห็นอยู่ท่านสร้างแต่ประโยชน์ทั้งแต่คุณงามความดีมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย แต่วิบากกรรมนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ พระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธทาส บอกว่าท่านชาญ สองนี้เป็นสหายธรรม คราวหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาจะไปเยี่ยมหลวงปู่พุทธทาสท่านก็สร้างกุฏิรอแต่ไปไม่ถึง หลวงปู่พุทธทาสตั้งใจจะมาเยี่ยมหลวงปู่ชา ที่วัดหนองป่าพงอุบลราชธานี แต่ก็มาไม่ได้ท่านนี้ก็สร้างกุฏิรอไว้ เป็นสหายธรรมอติถสหายสหายทางธรรมที่ไม่เคยได้พบได้เจอกัน แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เจอกัน ท่านบอกว่าท่านชานี่ ป่วยให้ลูกหลานให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บุญ เหมือนพ่อแม่เราป่วย พ่อแม่เราป่วยจะเป็นหนึ่งปีสองปี เป็นเดือนก็ตาม นั่นคือท่านป่วยให้เราได้บุญ เราได้มีโอกาสได้ดูแลท่าน ตอนที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยถือเป็นบุญของเรา ขณะที่เราดูแลรักษารักษาทั้งกายของท่านรักษาทั้งจิตใจของท่าน อย่าให้กระทบกระเทือน แม้แต่นิดเดียว ถือเป็นบุญของเราอย่างเต็มที่แล้วที่ท่านดูแลท่านได้ดูแลในเวลาที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ทำจิตใจให้ดีๆอย่าให้มันรั่วมันไหลแม้แต่นิดเดียว วิบากอันนั้นจะตกถึงเราโดยสมบูรณ์แบบมากที่สุด เหมือนลูกๆได้ดูแลคุณแม่กิมเลี้ยนนี่นะ ท่านก็จากไป เมื่อได้เข้าโรงพยาบาลลูกหลานก็ได้เอาใจใส่ดูแล ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่ง ส่วนในเรื่องจิตใจนั้นอาตมาเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ท่านมีที่พึ่งอย่างดี ที่พูดอย่างนี้เชื่อมั่นในอะไรเชื่อมั่นในลูก ลูกๆของท่านจะเป็นลูกหญิงลูกชายลูกชายก็คือพระเดชพระคุณท่านอาจารย์หลวงพ่อไมตรีทิตปัญโย ท่านเป็นทั้งพระวิปัสสนาจารย์เป็นทั้งเกจิอาจารย์เป็นทั้ง พระนักพัฒนา ท่านก็คงจะได้ให้อารมณ์กรรมฐาน คุณแม่กิมเลี้ยงอย่างเต็มที่ตั้งแต่ยังสมัยหนุ่มๆจนถึงลาละสังขารดับไป เชื่อมั่นใน ลูกสาวของท่านหลายท่านหลายคน ที่ได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่วัดอาตมาก็ดีอยู่วัดพิโสภารามก็ดี อาตมามีโอกาสได้มาที่นี่ครั้งที่สองครั้งแรก งานคุณพ่อโยธินวุฒิชัย ในช่วงนั้นเราท่านทั้งหลายก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ คือเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ จึงเชื่อมั่นในคติสัมปรายภพของท่าน ถึงแม้ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่าเอาบุญให้ลูกให้หลาน ต่อมานี่สิ่งที่ไม่มีนิมิตเครื่องหมายต่อมาก็คือ กาละ กาละก็คือ เวลาตาย เวลาตายนี้เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะตาย เวลาไหน บางคนเกิดตอนเช้าตายตอนเย็นเกิดตอนเย็นไปตายตอนกลางคืน นอกจากพุทธญาณกับอรหันตญาณเท่านั้น ต่อมา ข้อที่สี่ก็คือเทหนิเขปนะ สถานที่ทอดทิ้งกายหรือสถานที่ตาย เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้อีกว่าเราจะตายที่ไหนเกิดที่บ้านตายที่โรงพยาบาลเกิดที่โรงพยาบาลตามตายที่ตามท้องถนนอย่างนี้ก็มี บางคนไปดูโดนดูตามท้องไร่ท้องนาดูน้ำนา เป็นลมฟุบลงไปลูกหลานไปตามปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว เกิดที่บ้านไปตามตามตายตามท้องไร่ท้องนาอย่างนั้นก็มี สถานที่ทอดทิ้งกายไม่สามารถจะรู้ได้ อริยบุคคลบางคน เป็นอริยเจ้าอริยบุคคลแล้วถูกโคขิดตาย อริยบุคคล บางรูป ถูกงูกัดตาย พระโสนะพระอุปเสนะนี่ ครูบาอาจารย์ประพฤติดีปฏิบัติชอบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางในวังเอาเครื่องบินไปรับ หลวงปู่วัน หลวงปู่จวน ปู่ทอก หลวงปู่สุพัฒน์ พระอาจารย์สิงห์ทองหลวงปู่สิงห์ทองลูกศิษย์หลวงปู่มั่น มีแต่พระสงฆ์ประพฤติดีปฏิบัติชอบทางภาคอีสาน ปรากฏว่านั่งเครื่องบินมาถึงทุ่งรังสิตเครื่องบินตกมรณภาพยกลำ ปีนั้น วัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง สั่นสะเทือนไปทั้งหมดในวงการว่าทำไมพระประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในหลวงเคารพบูชา สักการะเทิดทูนขนาดนี้ถึงมาจบชีวิตหรือมรณภาพแบบไม่เหมาะไม่ควรแบบนี้ อันนั้นคืออะไร ทั้งทั้งที่ท่านรู้ทุกอย่างหลวงปู่วันใครๆก็ศรัทธาเลื่อมใส พระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้าเสด็จไปเหยียบพื้นแผ่นดินอีสาน ที่วัด อภัยทารามที่ วัดของท่านพระอาจารย์วันเป็นที่แรกเขาเรียกว่าเป็นปฐมภูมิที่พระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้าไปเหยียบพื้นแผ่นดินอีสาน เสด็จไปบ่อยๆไปกราบนมัสการท่าน แต่ทำไมท่านจึงมาเป็นแบบนี้ ท่านไม่รู้หรือว่าท่านจะมีอันเป็นไปในวันนี้ บางครั้งอำนาจของวิบากกรรมการตายของกายเป็นเรื่องของกรรมไม่ใช่เรื่องของจิต เรื่องของกายก็อย่างหนึ่งจิตก็อย่างหนึ่ง ท่านอุปมาเหมือนกับบุรุษถือภาชนะน้ำน้ำมันเดินลงไปในน้ำแล้วทุบภาชนะนั้น ภาชนะดินเผาจะจมลงไปในน้ำ เหมือนร่างกายของเราที่แตกสลาย แต่น้ำมันเหมือนจิตใจจะลอยอยู่เหนือน้ำการตายของกายก็เหมือนกัน เป็นเรื่องของกรรมไม่เกี่ยวกับจิต จิตบริสุทธิ์แล้วจิตก็อีกแบบหนึ่งจิตต่างจากขันธ์ห้าจิตต่างจากกาย เวลาเราประพฤติปฏิบัติธรรมอันดับแรกข้อแรกคือเราจะแยกอะไรแยกกายกับจิตออกจากกัน ท่านจะสอบถามว่าการประพฤติปฏิบัติได้ผลมากน้อยแค่ไหนเบื้องต้น ถ้าคนไม่ได้เรียนปริยัติก็จะรู้ว่า กายก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่ง ภาษาในญาณเขาเรียกว่าภาษาความรู้ทางธรรมเขาเรียกว่า นามรูปปริเฉทปัญญา การแยกรูปแยกนามหรือว่าแยกกายออกจากจิตแยกจิตออกจากกาย ว่ากายก็ส่วนหนึ่งอาการทางกายก็ส่วนหนึ่งอาการทางจิตก็ส่วนหนึ่ง เรานั่งเจ็บปวดอยู่ตอนนี้ ถ้าเราแยกออกเราจะรู้ว่าเออที่เจ็บก้นนี่เจ็บขาก็ส่วนหนึ่งจิตใจที่รู้ว่าเจ็บก็ส่วนหนึ่ง ถ้ามีความรู้ขึ้นมาอย่างนี้สติแยกเข้าไปกำหนดแบบนี้เขาเรียกว่านามรูปะปริเฉทะ ปริเฉทญาณหรือว่าปริเฉทปัญญา การรู้แบบนี้ไม่ได้นึกคิดทักทิกขึ้นมาเองแต่มันเกิดขึ้นมาเอง เป็นภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่ไม่ได้เรียนรู้จากใครแต่มันเกิดขึ้นในจิตในใจเมื่อเราเอาสติแยกสติเข้าไปกำหนด กายจึงแตกต่างจากจิต การตายของกายเป็นเรื่องของกรรมไม่ใช่เรื่องของจิต จิตก็ส่วนหนึ่ง เรื่องกายเป็นทุกข์ใครๆก็ทุกข์พระพุทธเจ้าท่านก็ทุกข์ แต่จิตท่านไม่เป็นทุกข์ แต่ก่อนคนมาประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิบัติแล้วจะพ้นจากทุกข์ เราก็สังเกต แต่ก่อนชอบสงสัยชอบสังเกตเป็นสมณเณร ทำไมท่านเหล่านี้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ทำบุญทำทานอยู่ท่านก็ยังไม่พ้นทุกข์ ท่านก็ยังจนอยู่คิดว่าท่านมาประพฤติปฏิบัติแท้แล้วจะถูกเลขถูกหวยหาย ทุกข์หายโศกหายจนคิดอย่างนั้นคิดว่าพ้นทุกข์แบบนั้นไม่ใช่ ทุกข์ทางใจไม่ใช่ทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางจิตทางใจ ถ้าทุกข์ทางใจมันดับไป ทุกข์ทางกายก็ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่ จิตใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมรณภาพเป็นเรื่องของกาย การตายของกายไม่ใช่เรื่อง มันเป็นเรื่องของกรรม ไม่ใช่เรื่องของจิต บางคนตายถูกอุบัติเหตุถูกรถชนตายตกต้นไม้ตายฟ้าผ่าตายอันนั้นคือวิบากกรรมเก่าที่มันเกี่ยวกับกายแต่ไม่เกี่ยวกับจิต การรู้แจ้งธรรมก็รู้แจ้งที่จิต สุดท้ายคติ คติคือสถานที่ที่จะไปเกิด อันนี้เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเราจะไปเกิดในที่ไหน ตายแล้วจะไปที่ไหน แต่ก็ได้ในบาลีที่ว่า จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วไปสู่ทุคติอย่างแน่นอน ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี้จึงควรชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส เบื้องต้นจากการที่เรามีศีล แล้วก็สมาธิ แล้วก็ชำระ รู้เท่าทันตนเองด้วยปัญญา ถ้าเราไม่ถึงขั้นนั้นนี่ ก่อนจะหลับจะนอน ฝึกหัดไว้ทุกวันทุกวันนึกถึง นึกถึงความตายนึกถึงบุญกุศลที่เราบำเพ็ญไว้ นึกทุกวันทุกวันไป บางคนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาก็จะมีลูกหลานไปคอยกระซิบที่หู ภาวนาวะดาวดึงดาวดึงนะหรือว่าพุทโธพุทโธนะ ถ้าคนที่ไม่เคยฝึกมันก็ยาก แต่ถ้าผู้ที่เคยฝึกแล้วมันก็ง่าย เราจึงต้องฝึกหัดไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้ฝึกทุกวันก่อนจะหลับจะนอน เดินอยู่นั่งอยู่ นิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทครับ จะเดินจะยืนจะนั่งอยู่ก็ตาม นึกถึงไว้ตลอดตั้งสติ นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เป็นสติเมื่อนั้น นึกถึงความตาย หายใจเข้าหายใจออกนึกอยู่ตลอดเวลา และให้นึกลงไปว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่นานน้อเราก็จะจากร่างกายนี้ไป สภาพร่างกายขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเรา นึกอยู่ตลอด มันจะได้บรรเทาบรรเทาทุกข์ไป แต่ก่อนก็คิดว่า ทำไมเราไม่บรรลุ เราก็รู้แจ้งขันธ์ห้าอยู่อริยสัจสี่เราก็รู้ รู้แบบปริยัติแต่ก่อน รู้อยู่แต่มันไม่เข้าใจมันไม่เข้าถึงมันไม่เข้าถึงจิตถึงใจ มันไม่ได้รู้แจ้งมันรู้จำมันรู้ด้วยสัญญาไม่ได้รู้ด้วยปัญญา ถึงจะไม่ถึงขั้นในระดับปัญญาภาวนามยปัญญาเราก็รู้แบบดิบๆนี่แหละ นึกทุกวันทุกวันว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราไม่อยากให้แก่มันก็แก่ไม่อยากให้ผมหงอกมันก็หงอกไม่อยากให้เจ็บมันก็เจ็บ ให้นึกบ่อยๆนึกแล้วก็นึกอีกนึกแล้วก็นึกอีกอยู่นั่น นึกไปนึกมาทุกวันทุกวันจิตใจมันก็จะน้อมไปน้อมไป เราไม่ต้องรอว่าให้จิตเป็นสมาธิก่อนค่อยนึก เมื่อคราวใดที่จิตเป็นสมาธิเรานึกขึ้นมาแล้วจิตมันจะยอมรับได้ง่าย จิตจะยอมรับได้ง่าย หรือเมื่อเราจิตมันจะดับ มันจะแตกดับ จะได้มาจิตดวงสุดท้ายมันจะแตกดับเวลานึกขึ้นมาช่วงที่เราจะตายเนี่ย มันจะปล่อยวางได้ง่าย ปล่อยวางได้ง่ายกว่าช่วงที่เราอยู่เฉยๆช่วงที่เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเรานึก ขณะนั้นจิตมันจะเป็นสมาธิอ่อนๆทั้งความปล่อยวางมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นกว่าตอนที่เรายังมี สังขารยังแข็งแรงอยู่นี่ พอเรานึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราไม่ควรที่จะยึดจะถือว่าของเรามันจะปล่อยได้ง่ายจิตใจมันจะรับได้ง่ายยอมรับได้ง่ายเมื่อจิตใจยอมรับได้ง่าย นั่นคือการปล่อยวาง ภาษาพระท่านใช้คำว่าชีวิตสมสีสี กิเลสก็ดับไปในขณะนั้น รูปดับนามดับดับไปในขณะนั้น ภาษาหลวงปู่พุทธทาสท่านใช้คำว่าตกกระไดพลอยโจร ตกกระไดด้วยพลอยกระโดดไปด้วย ได้กำไรในขณะนั้นขณะที่จิตดวงสุดท้ายที่จะดับลงไปเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ไม่ต้องห่วงในชีวิตของเรา ถือว่าสะสางจัดการกับปัญหาชีวิตนี้ได้แล้ว แต่ช่วงที่วียังมีชีวิตอยู่นี้เราก็ต้องประกอบคุณงามความดีไว้ให้เยอะๆเพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในอนาคตการข้างหน้า เมื่อเราลาละสังขารนี้ไปไปสู่ปรโลกปรภพเบื้องหน้าเราก็ไปคนเดียว คนอื่นหมื่นแสนญาติพี่น้องไม่สามารถจะติดตามเราไปได้เลย ตอนที่เรานอนอยู่หายใจพะงาบพะงาบเราก็นึกว่านึกอยู่เสมอว่าร่างกายนี้มันป่วยไม่ใช่เราป่วย เรานึกอย่างนี้บ่อยๆ จะมีลูกหลานมาดูหรือไม่มีเราจะไม่มีความน้อยอกน้อยใจเลย จะมีที่พึ่งก็คือสติในขณะนั้น ให้นึกบ่อยๆว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเราดูร่างกายนี้มันป่วยไม่ใช่เราป่วย น้อมจิตน้อมใจนึกอย่างนี้อยู่บ่อยๆเมื่อนึกอย่างนี้จนจิตมันยอมรับได้อีกวาระหนึ่ง จิตเราก็จะมีที่พึ่งอีก เมื่อจิตดับไปในขณะนั้นเราก็จะมี ที่พึ่งของเรา อันนี้คือการเจริญวิปัสสนาโดยย่อๆขณะที่มีชีวิตอยู่ และเมื่อลาลับ ขณะจิตดวงสุดท้ายที่จะขาดสะบั้นจากโลกนี้ไป เราจะไปอย่างมีที่พึ่ง ไปอย่างไม่น้อยอกน้อยใจจะมีลูกหลานมาดูแลหรือไม่มีใครก็ตาม สร้างที่พึ่งให้กับตนเอง จึงเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณแม่กิมเลี้ยนท่านมีที่พึ่งเป็นของตนเอง จากที่เคยเห็นท่านตอนที่ยังแข็งแรงตอนห้าสิบปีหกสิบปี และเชื่อมั่นใน ลูกหลาน ของท่านที่เป็นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม เป็นครูบาอาจารย์ สอนกรรมฐานสอนวิปัสสนากรรมฐานสร้างประโยชน์แก่พระศาสนาบ้านเมืองมาเยอะแยะมากมาย ด้วยบุญกุศลนี้ อันเกิดจากลูกหลาน ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาของคุณแม่ก็ดี บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ทำทักษิณานุปาทาน ตั้งแต่เบื้องต้นที่ท่านจากไปในวันแรกก็ดี พร้อมกับบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในวันนี้ขอจงได้รวมกันเป็นเดชเดชะเป็นพลวปัจจัย เป็นทักษิณานุปาทานเพิ่มเติมบุญกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่กิมเลี้ยง ที่ไปสู่ปรโลกปรโลกเบื้องหน้า ไปสู่ปรโลกแห่งหนใดถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สุดไซเราท่านทั้งหลายผู้อยู่ในเบื้องหลัง มาโสโกวายาวัญญาอย่าได้โศกเศร้าเสียใจพิไรลำพันธ์ คิดแต่ว่าท่านจากไปของท่านดีแล้ว เราท่านทั้งหลายผู้อยู่ในเบื้องหลังขอจงมีสุขภาพกายสุขภาพจิตสมบูรณ์ ประสบ แต่อิทธิผลอันจะพึงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการให้การดำเนินวิถีชีวิตดำเนินไปด้วยความราบรื่นได้เรียบร้อยสมหวังทุกสิ่งทุกประการหายทุกโศกโรคภัยเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ปัญหาชีวิตปัญหาหัวใจปัญหาในครอบครัวในหน้าที่การงานจงอันตรธานหายไป มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นอันจะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ทางใจในปัจจุบันชาตินี้ จนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ